สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ pannpam มางานรวมเส้นครั้งที่ 5 นะคะ ซึ่งวันนี้โหแบบว่าธีมอะไรนะ ตั้งแคมป์นะคะ วันนี้จะมีขึ้นบนเวทีนะคะ เพื่อคุยเรื่องเกี่ยวกับการทำคอร์สออนไลน์สไตล์นักวาดนะคะ ตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะ ซึ่งในงานรวมเส้นเนี่ยก็จะจัดขึ้นทุกปีแหละ ตอนนี้คืองานรวมเส้นครั้งที่ 5 ซึ่งเป็นธีมเกี่ยวกับการกางเต็นท์นะคะ ภายในงานนะคะก็จะมีบูธน่ารักน่ารักนะคะ ของศิลปินนักวาดภาพ นักวาดการ์ตูนนักวาดประกอบคือเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว pannpam จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศในงานนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่วันนี้เราแต่งตัวมานะคะ กับในธีมของการเข้าแคมป์ค่ะ เราไปเข้าแคมป์ศิลปะไปด้วยกันนะคะ งานรวมเส้นครั้งที่ 5 นี้นะคะ ก็จัดที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ งานมี 3 วันนะคะ มี 16 17 แล้วก็ 18 กันยายนค่ะ ในงานนะคะถือเป็นแบบสวรรค์เลยอะของนักวาด แล้วก็คนที่ชื่นชอบงานวาดงานศิลปะนะคะ เพราะเขาอะค่ะจะมีนักวาดกว่า100คนนะคะ มาแสดงผลงานนะคะ แล้วก็ทีมในปีนี้น่ารักมากเลย คือเป็นทีมชื่อว่าแคมป์กราวค่ะ คือเข้าไปแล้วมันจะมี feel แบบ เฮ้ยตอนแรกอ่ะเขาก็เปิดไฟนะ เพราะว่าตัวของแพรนะคะ ไปช่วงประมาณ 10 โมงกว่านะคะ ในช่วงแรกที่เดินเข้าไปก็ยังไม่ได้อะไรมากมายนะคะ ทุกคนก็จัดบูธกันอยู่ พอถึงเวลาเปิดงานช่วง 11 โมงค่ะ คือว้าวมากๆเลย เขามีการแบบ หยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็กดเปิดไฟฉายค่ะ แล้วหลังจากนั้นฮอทั้งฮอเลยนะคะ ก็ปิดไฟหมดเลยค่ะ เรียกว่าตอนนั้นแบบว้าวมากๆเลย ตอนแรกนะคะ ก็คิดว่าเขาจะเปิดไฟสรุปว่านะคะ งานนี้นะคะเขาจะจัดแบบปิดไฟตลอดเลย เหมือนกับเราไปเข้าแคมป์นะคะ แล้วก็ในแคมป์เนี่ยก็จะมีเต็นท์มีบูธมีเพื่อนๆ มีทุกอย่างสำหรับใครอะค่ะที่ชื่นชอบนะคะในผลงานศิลปะ หรืออาจจะมีนักวาดที่คุณชอบนะคะ ก็สามารถเข้ามาสนับสนุนผลงานได้นะ ในงานนะคะจะมีของน่ารักนะคะ อย่างพวกโปสการ์ดนะคะ ตัวสติกเกอร์ die-cut 100% หรือว่าสติกเกอร์แปะโน้ตต่างๆ เข็มกลัดพวงกุญแจนะคะ บางบูธนะคะจะมีนักวาดมานั่งนะคะ พร้อมนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากได้งานเนี่ยก็สามารถจัดการจ่ายเงินแล้วก็รับภาพสวยๆกลับบ้านไปได้เลยค่ะ บนเวทีนะคะก็จะมีกิจกรรมจัดนะคะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ลายสติกเกอร์นะคะ การสัมภาษณ์จากกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ แล้วก็มีศิลปินต่างๆนะคะมาให้ความรู้ ส่วนตัวแพนเองอะค่ะ ก็มีคอร์สออนไลน์มาประมาณ 25 คอร์สแล้วนะคะ ในครั้งนี้ค่ะ ก็ได้รับเกียรตินะคะให้ขึ้นบนเวทีเพื่อแชร์ประสบการณ์การทำคอร์สออนไลน์สำหรับนักวาดค่ะ
เพจวาดรูปใช่ไหมคะ เราจะแบบมีคอร์สออนไลน์ หรือว่าจะได้สอนใคร
ในงานอยากจะบอกว่าดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้เจอกับเพื่อนๆในวงการวาดรูปนะ มันแบบโอ้ย เสียทรัพย์ไปเยอะเลยค่ะ เรียกว่าแวะบูธไหนนะคะครูมุกต้องมีสะกิดนะคะว่า <laughs> จะซื้อแบบนี้ไม่ได้นะคะ ตอนที่โพสต์คลิปนี้ค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่งานจบแล้วพอดีนะคะ ยังไงถ้าเกิดใครอยากจะดูบรรยากาศของงานรวมเส้นเนี่ย ก็ดูเป็นไอเดียในครั้งนี้นะคะ ซึ่งเชื่อว่าครั้งหน้างานรวมเส้นเนี่ยจะมีธีมเด็ดๆมาให้ทุกคนนะคะ แล้ว pannpam ก็หวังว่าครั้งหน้านะคะ จะมีโอกาสไปร่วมงานรวมเส้นอีกนะคะ